สวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องก่อนสิได้ไปเฮ็ดงานเนาะครับ ก็ สวัสดี เขาเรียกว่า FC ใช่ไหมครับ FC ที่เข้ามาฟังนะครับ ผมขอเรียกว่าเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับฟังในช่องของผม ก็จะเป็นช่วงสั้นๆนะครับ ก่อนที่ผมจะไปทำงาน ก็ไม่คิดว่าจะได้เห็นปรากฏการณ์แบบนี้ในประเทศไทยนะครับ ถ้าว่า เป็นเขาเรียกว่า ถ้ามุมมองแบบชาวบ้านนะครับ เป็นการเตะตัดขานะครับสำหรับคุณพิธาในโอกาสที่จะได้รับการ เสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในสภา โดยการที่ว่ามีการโดยกกต.ไปยื่นถอดถอนด้วยข้อหา หุ้นสื่อนะครับ ซึ่งหุ้นสื่อเนี่ย มันก็ปรากฏมาเท่าที่ผมติดตามมานะครับ มันก็มีมาตั้งแต่สมัยเป็นสสสมัยแรกแล้วนะครับ ซึ่ง มันก็ควรจะเป็นที่ยุติไปแล้ว แล้วก็สสท่านอื่นนะครับ ที่ถือหุ้นสื่อก็ถูก มีคำวินิจฉัยแล้วว่าหุ้นมีจำนวนน้อยไม่สามารถไปครอบงำได้ แล้วก็ <coughs> เหตุผลที่แปลกนะครับ ก็คือเรื่องหุ้นสื่อเนี่ยมันเกิดมา ก็ตั้งแต่ก่อนจะ ตั้งแต่หลังเลือกตั้งแล้วนะครับ ก็ พอคุณพิธาได้ มีคะแนนเป็นที่หนึ่งหรือว่าพรรคก้าวไกลมีคะแนนเป็นที่หนึ่งก็มีการขุดเรื่อง สื่อหุ้นสื่อของคุณพิธาขึ้นมาจน ก็ดำเนินมาเรื่อยๆอย่างช้าๆนะครับ ไม่มีอะไร นะ จนสุดท้ายก็ได้มีการเอาไปยื่น วันที่ 12 หรือเมื่อวานเนี่ยนะตามข่าว ซึ่งก็แค่วันเดียวนะครับ ก่อนจะมีการโหวต นายกรัฐมนตรี คือผมก็ไม่คิดว่าจะได้เห็น เรื่องแบบนี้ในประเทศของเรา ผมเคยได้ยินแต่ที่ ประเทศใกล้บ้านเราเนี่ยนะประเทศชายแดนทางสุรินทร์ทางบุรีรัมย์ที่ว่าพอฝ่ายค้านชนะเลือกตั้งก็ถูกหาเรื่องนะครับ จนไม่สามารถที่จะได้ตั้งรัฐบาลได้นะถูกหาเรื่องถูกดำเนินคดี แล้วก็มีประเทศหนึ่งก็นู่นนะประเทศเขาเรียกอะไรนะ เวเนซุเอลานะฝ่ายค้านก็โดนแบบนี้เหมือนกันนะผมก็ไม่คิดว่าจะมา เรื่องแบบนี้จะมาเกิดในประเทศไทยนะครับ ก็ สำหรับความเห็นของผมนะครับ ที่ผมได้อ่านมาบ้างนะได้รู้มาที่เขาพูดกันนะ การเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นสสนะครับ ทีนี้คนที่ถูก ถ้าคุณพิธาถูก ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสเขาก็มีสิทธิ์เป็น นายกรัฐมนตรีได้อยู่นะครับ เพราะว่าเขามีชื่อเป็น ผู้ที่ถูกเสนอชื่อโดยพรรคก้าวไกลให้เป็นนายกรัฐมนตรี ถึงเขาจะไม่ได้เป็นสส เขาก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับอันนี้ในความเห็นผมนะครับว่าสภาก็น่าจะสามารถโหวต คุณพิธาเป็นนายกต่อไปได้นะครับการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส ก็แค่ไม่ได้เข้าสภานะครับแต่ การที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องนั่งอยู่ในสภานะครับเหมือนคราวที่แล้วเนี่ย มีคนโหวตประยุทธ์เป็นนายกโดยประยุทธ์ไม่ได้เป็นสสประยุทธ์ไม่ได้อยู่ในที่นั่งในสภาด้วยซ้ำนะไม่ได้อยู่ในสภานะครับ อันนี้ผมความเห็นผมแบบนี้นะครับช่วงนี้ก็จะ คุยเรื่อง การเมือง ไปหน่อยครับจนกว่ามันจะเหตุการณ์มันสงบนะครับ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีสงครามเย็น เป็นภาวะสงครามเย็นในประเทศของเรานะครับ ก็พูดกันมาตั้งนานแล้วว่าบ้านเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะครับ ก็ ขอให้เคารพเสียงของประชาชนนะครับอย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาทำให้เรื่องใหญ่มันเสียหายนะครับ การรัฐปฏิวัติการยึดอำนาจรัฐประหาร แย่ยิ่งกว่านี้ก็ยังพากันรับได้นะครับมันแค่เรื่องหุ้นสื่อนะ และเห็นว่ามีเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าการยื่นแก้กฎหมาย การมีนโยบายที่จะ แก้มาตรา 112 แห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่อันนี้มันแค่หรือไม่นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะการหาเสียงนะครับการหาเสียง มันก็ เป็นแค่การหาเสียงนะครับส่วนว่าการล้มล้างการปกครองมันยังไม่มีการกระทำเลยนะ ในความเห็นผมการแก้กฎหมายมันก็สามารถทำได้นะครับ แค่เสนอแก้นะครับมันก็สามารถทำได้ถ้า ประเทศเราเป็นประเทศประชาธิปไตยจริงๆไม่ว่ากฎหมายมาตราไหนหรือทุกมาตราทุกหมวดนะต้องแก้ไขได้ถ้ามันทำให้ประเทศดีขึ้นนะครับประชาชนดีขึ้น ความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นนะครับมันต้องแก้ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะต้องไปทำงานแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็มีความเห็นมาบ้างผมก็ขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางตำหนิทาง ชื่นชมนะครับส่วนมากผมก็เห็นเนี่ยก็มีแต่ว่า เหมือน เขาเรียกอะไรล่ะครับกลางๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ